สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้วันที่ 1 ตุลาปี 68 นะเพื่อนนะวันผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสต็อกในส่วนของโกดังเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามีรถเข้ามาพอสมควรเลยนะ และที่สำคัญคือ ผมจะพาไปดูในส่วนของมาแล้วในส่วนของเจ้าตัว กระบะแคปรีโวโครงส้มนะ ที่หน้าตาแบบนี้นะเพื่อนนะที่หน้าตาแบบนี้รอได้เลยนะครับรอได้เลย 300,000 กว่านะครับ 300,000 กว่าแน่นอนนะครับเป็นหน้าปี 19-20 เพื่อนๆนี่ จะเข้ามาแล้วและที่สำคัญคือชุดนี้จะเอามา ขายนะครับชุดนี้จะเอามาขายน่าจะประมาณ100 กว่าคันของเดือนตุลานี้นะครับรอชมกันเลยนะครับรอชมกันเลยและในส่วนของ หน้าใหม่ที่เห็น นู่นจอดอยู่เรียงรายหน้าใหม่ก็คือหน้าปี 25 เนี่ย ที่ไกลๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูนั่นคือ เป็นเซตใหม่ของปีนี้ 2068 นะครับ2025 นะครับก็คือปีนี้จะเอาไปนะครับไปทดแทนในส่วนของรุ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับสลับกันนะเพื่อนนะอ่ะมาดูในส่วนของรถที่อยู่ในสต็อกตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รถเก๋งขนาดกลางนะครับเล็กใหญ่มีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Altis 1.8 ตัวนี้นะครับคันนี้ราคาไม่เกิน 300,000 นะครับแล้วก็ Vios ที่เป็นตัวปี 20 ตัวท็อปเลยนะครับอันนี้รอราคาน่าจะวัน 2 วันนี้นะเพื่อนนะคาดว่าน่าจะอยู่ 300,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Camry คันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเครื่องยนต์ 2.0G นะ แต่ผมยังไม่ได้ดูรถนะเพราะรถเพิ่งเข้านะเพื่อนนะก็รอ เดี๋ยวผมทำวิดีโอแยกไว้ให้แล้วกันนะครับคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ยังอยู่นะครับในส่วนของเจ้าตัว 2.5 หาเจ้าของอยู่ครับตอนนี้ 2.5 ไฮบริดนะครับตัวพรีเมียมปี 20 ไมล์ 160,000 ขายอยู่ 849,000 บาทเองนะครับสีดำนะสีดำสวยงามมากแล้วก็ Accord คันนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวนะเพื่อนนะ 800,000 กว่านะครับ 800,000 ต้นๆนะครับก็เผื่อใครสนใจนะส่วนของ Altis ปี 17 เนี่ยปี 17 นะครับ299 อยู่ประมาณนี้เพื่อน ก็เป็นสีบรอนซ์เงินรอราคาออกนะครับคันนี้รอราคาออกอยู่นะครับ นี่ทะเบียนนี้เลยนะครับแล้วก็ Vios ชุดนี้จะเข้ามาประมาณผมว่าน่าจะประมาณเกือบ 40-50 คันนะในส่วนของเจ้าตัว Vios สีบรอนซ์เงินนะครับปี 20 ตัวท็อปเลย นะครับตัวท็อปเลยหรือตัวมิดนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวรอราคานะครับออกมาเดี๋ยวผมทำวิดีโอแยกเป็นเซตๆไว้ให้นะครับส่วนไฮไลท์อีกหนึ่งคันเผื่อท่านใดกำลังหารถ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาคันนี้ ผมบอกเลยว่าน่าซื้อมากๆเป็นปี 17 หรือ 18 นี่จำไม่ได้ แต่ในส่วนของคันนี้เพื่อนๆราคา 499,000 บาทเองนะครับไม่ 190,000 ถ้าจำไม่ผิดผมทำรีวิวไว้อยู่ราคามาแล้วแล้วก็รถคันนี้ปรับสภาพสีมาให้พร้อมขายเลย นะครับเผื่อใครดูอยู่รีบทักผมมาแล้วกันนะครับเนี่ยเบอร์ ID Line ก็อยู่ด้านหน้าเลยนะครับเนี่ยคันนี้เพิ่งมากลับมาจากหน่วยงานปรับสภาพสี นะครับปรับมาเพื่อให้ขายนะเป็นเกียร์ธรรมดานะเพื่อนนะใครอยากได้รายละเอียดแจ้งผมมาแล้วกันเดี๋ยวผม ส่งข้อมูลแล้วก็คลิปวิดีโอที่เคยทำไว้ ให้นะครับแล้วก็ราคาแจ้งไปแล้ว499นะครับน่าซื้อมากตัวท็อปด้วยเป็นตัว G เลยทะเบียนนี้นะครับ8674นะ นี่นะครับอ่ะ ในกลุ่มของ รถที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคันนี้ถูกจองไปแล้ว 1.8 ไฮบริดนะครับเหลือคันนี้เป็น 1.6 เป็นปี 19 439,000 นะครับเนี่ยคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลย 7396นั่นเพื่อนนะ7396ผมฉายไปดูด้านซ้ายมือประมาณ น่าจะประมาณ30กว่าคันนั้นเพื่อนเนี่ยคือรถโฉมปี 25 นะครับซึ่งเป็นรถโครงส้มที่จะสลับกับรถกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นหน้าปี 19-20 เป็นหน้า Z Edition หน้าหล่อนั่นแหละนะครับก็จะมาสลับกับชุดนี้นะครับชุดนี้ก็จะถูกไปใช้งานต่อของปีของงบประมาณปี 25 นี้นะครับก็จะ3ปี5ปีนะครับก็จะเอามาให้เราได้ใช้งานต่อเนาะโอเคอ่ะในส่วนของกลุ่มนี้นะครับ PPV คันนี้ยังอยู่นะเผื่อใครหาอยู่นะครับเจ้าตัว Fortuner นะครับเป็นสีเหลืองนะครับเป็นรถตรวจการนะครับมีไฟมีโทรโข่งครบเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4G นะ ส่วนเจ้าตัว PPV อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นค่า Isuzu เป็น Mu X เครื่อง 3,000 ขับ 2 ขับหลังนะ ปี 20 รถสวยมากเพื่อนมีอยู่ 3 คัน 700,000 กว่า 700,000 ต้น นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะก็เนี่ยดูผมทำวิดีโอแยกไว้อยู่นะครับเผื่อมีเพื่อนๆอยากได้ก็สามารถขอลิงก์วิดีโอเนี่ยผ่าน ID ผมด้านหน้าเนี่ยก็คือทักมาได้เลยเป็น ID Line นะครับให้กดตรงคำว่า ID นะไม่ต้องไปกดคำว่าโทรศัพท์นะเพื่อนนะให้ กดคำว่า ID เลยเพราะผมตั้งเป็น ID ไว้นะครับ อ่ะ ในส่วนนี้ยังมีอยู่นะในส่วนของเกียร์ธรรมดา นะครับ300,000 ไปปลายกับ 400,000 ต้นนะเนี่ยเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยสวยๆเลยปี 19 20 นะครับเมื่อสักครู่นี้เขามาเอาไป 4-5 คันเกือบหมด <laughs> อ่ะก็ที่เท่าที่เห็นเพื่อนๆก็จะเป็น Vios นะเดือนตุลานี้นะครับ แล้วก็จะมีแคปอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือโครงส้มแล้วก็จะเป็นกลุ่มรถตู้ด้านหลังไหมฮะ รถตู้ปี 21นะเพื่อนนะ20 21กำลังจะเข้ามานะครับน่าจะเยอะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยถ้าท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยผมเดี๋ยวเผื่อผมดูให้แล้วก็เดี๋ยวจะคัดรถไว้ให้แล้วก็ทำวิดีโอไว้ให้เลยนะครับเนี่ย Vios สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนรอซื้อเลย ส่วนบานสไลด์เพื่อนที่ผมทำคลิปวันนี้นะวันที่1ตุลา ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับมีหลายคันที่ราคาแค่ 179,000 บาทเองนะครับเป็น Isuzu ตอนเดียวเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะ เนี่ย Vios ชุดนี้รอเลยนะครับ เดี๋ยวผมแยก ทำเป็นคลิปแยกๆไว้ให้นะครับพรุ่งนี้จะเริ่มทำให้แล้วนะครับ เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะเพื่อนนะ เนี่ย Altis หน้านี้น่าจะเป็นปี 19 ไม่ 19 ก็ 20 นะเพื่อนก็400,000กว่านะครับ เนี่ยก็ทยอยกันเข้ามาแล้วสำหรับรถเดือนนี้นะครับเนี่ย Vios สวยๆเลยนะครับ 300,000 ต้นแหละนะครับ รอดูว่าจะ 300,000 เท่าไหร่นะครับแล้วผมจะแยกออกมาให้และเลขไมล์ก็อยู่ประมาณแสนกว่าเพื่อนๆเลขต่ำกว่าหมื่นไม่น่ามีนะ น่าจะเป็นเลขแสนกว่าอ่ะในกลุ่มที่ผมแจ้งไปก็คือในส่วนของเจ้าตัวกระบะ นี่ครับ เป็นตอนเดียวไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะ Isuzu 299 เริ่มต้นที่269นะครับ 269,000 ปี 20 นะ เผื่อท่านใดยังหาอยู่ในส่วนของ หัวเดียวที่เป็นอลูมิเนียมทรงสูง2เมตร30 มีอยู่ประมาณ 7 คัน นั้นเพื่อนนะมีประมาณ7คันสเปคเนี้ยปี 19 นะครับราคาก็ขั้นเริ่มต้นที่ 259,000 สูงสุดก็แค่299 299,000ท่าน มาเพื่อนๆก็สามารถที่จะทักมาได้ผมทำวิดีโอแยกไว้ให้แล้วครับชุดนี้ เผื่อเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะเอาไปใช้งานไหมนะครับเนี่ย Isuzu นะครับ เยอะเลยตอนนี้เหลือไม่เยอะเลยนะครับน่าจะประมาณไม่ถึง5คันแล้วนะครับจากประมาณเกือบ50คัน นะครับราคาก็อย่างที่ผมแจ้งราคาแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ราคาแต่ละคันไม่เหมือนกันแต่2คันนี้ราคา299เท่ากันนะครับ มันขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะเพื่อนนะ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์กับตัวเกรดเขาแหละแล้วแต่เขาจะ ส่งมานะเพราะว่าราคาเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับส่วนคันนี้เป็น cargo box นะครับทรงสูงประมาณ1.70 เมตรหน่อยๆนะ ราคาก็อยู่ที่ 279,000 เป็นหน้าหมูป่าคันนี้ไมล์ 170,000 ปี 20 เผื่อท่านใดสนใจนะครับเนี่ยคันนี้ ส่วนหน้าหมูป่าอีกคันเป็น cargo box ทรง ประมาณ1.60 เมตรนะ ประมาณ1.60 เมตรเปิดได้3ทางเปิดได้ซ้ายขวาแล้วก็ท้ายคันนี้มีคันเดียวเลยนะครับ7883เนี่ยราคา 329,000 นะครับ 329,000 สามารถสอบถามได้นี่กลุ่มที่ผมทำราคาโปรโมชั่นให้เพื่อนๆมีอยู่4คันนะครับวันนี้ผมได้ทำคลิปไว้แยกไว้ให้แล้ว ราคาจาก199เหลือแค่179นะ 179,000 นะครับ แค่ตัวราคาเนี้ยเอาง่ายทั้งเฉพาะตัวหัว รถกับเครื่องยนต์นี่ก็คุ้มแล้วเพื่อนๆเอ๋ยนะครับเนี่ย179นะครับ 179,000 เป็นบานสไลด์นะครับตู้ทึบ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของเนี่ยคันนี้ 259,000 เผื่อใครอยากได้เพื่อน259 259 เองนะครับเอาไปเลยปี 19 นะครับ คันนี้ไม่ 160,000นะเนี่ยกล่องสวยๆเลยเพื่อนเนี่ยสามารถที่จะทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้นะครับเนี่ย คันนี้159,000คันนี้159มีคันนี้ที่ราคาแตะ 200,000นะครับ แล้วก็คันนี้1179บานสไลด์ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี่ครับ ปี 19 นะครับ กล่องก็อยู่สูงอยู่ประมาณ2เมตร30นะเพื่อนนะปี 19 ก็ราคา 299,000 บาทเนี่ยไม่150,000สองคันเนี้ย ไม่150,000นะครับทั้ง2คันเลยนะครับเผื่อท่านใดกำลังหาไปใช้งานก็แจ้งความประสงค์มาได้เพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตว่าตอนนี้รถโล่งไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าคือรถเรา ค่อนข้างที่จะซื้อไวขายไวนะเพื่อนนะพอมาปุ๊บก็ เลือกซื้อกันเลยนะครับก็ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการอะไรมากมาย ส่วนแคปกลุ่มนี้นะครับเป็นป้ายฟ้าเนี่ยก็ ราคาผมแจ้งไปแล้วเนาะก็ ในคลิปมีให้เรียบร้อยก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เพื่อนหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยนะครับอ่ะในส่วนของ แคปหน้าหมูป่ายังอยู่นะเพื่อนนะยังมีอยู่นะยังมีให้เลือกอยู่สามารถที่จะสอบถามกันได้ นะครับสามารถที่สอบถามกันเบื้องต้นได้นะครับ มีทั้งแคป เป็นแคลรี่บอยทั้งไม่มีแคลรี่บอยนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากเอาไปใช้งาน ก็สามารถแจ้งได้เนี่ยสี่ประตูเตี้ย สี่ประตูเตี้ยคันนี้ผมขอดูก่อนว่าเกียร์อะไร นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันนี้สีบรอนซ์เงินเผื่อท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับราคาน่าจะมีแล้วแหละนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากได้นะครับก็สามารถทักมาได้ ในโซนอีซูซุ แคปนะครับสีขาวนี่มีอยู่2คันนะผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วว่ารถ2คันสภาพเป็นไงรอราคาจากส่วนกลางวันประมาณวัน2วันเท่านั้นเองเพื่อนๆแล้วก็มี Prerunner เข้ามาหน้าใหม่นะครับเป็นหน้าปี21น่าจะ21นะ รถเพิ่งเข้าเพื่อนรถเพิ่งเข้า4ประตูยกสูงนะครับน่าจะเกียร์ออโต้นะ เป็นหน้าใหม่แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อย พอดีรถเพิ่งเข้ามาวันนี้วันที่1ตุลา เกียร์ออโต้เฮ้ย จริงเกียร์ออโต้ครับเพื่อนสีขาว เผื่อท่านใดกำลังหาหน้าใหม่ๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหน้า21ขึ้นไปแล้วนะ เพราะไฟหน้ามันเรียวนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยป้ายฟ้าเพื่อน เข้ามาพอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ เนี่ยตู้ทึบทรงสูงก็เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เนี่ยรอตรวจสอบอยู่นะครับเนี่ยก็ คันนี้ก็ Isuzu นะครับแคปอีกคันหนึ่งที่มี แคลิบอยทรงสูงตู้ทึบนะครับสวยทั้ง2คันเลย ไม่140,000กับ170,000นะก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้เพื่อนเนี่ย แคปสีขาวหน้าใหม่นะครับน่าจะเป็นปี21 22แล้วเนี่ยคันนี้นะครับราคารอจากส่วนกลางอย่างเดียวเลยนะครับน่าจะออกวัน2วันนี้นะครับเนี่ยแคป นะครับ หน้าหมูป่าอ่ะนิดนึงวันนี้อัปเดตในส่วนของเจ้าตัวรถตู้หน้ายาวนะครับเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล 3 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะครับน่าจะเป็นปี 20.21 หรือว่าปี 21 นะ คาดว่าราคาน่าจะประมาณ 900,000 ปลายๆหรือล้านต้นๆนะเพื่อนๆนะเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยที่เข้ามาวันนี้นะแล้วก็เดือนตุลาเนี่ยกลุ่มรถตู้เราจะเข้ามาพอสมควรเลยนะครับตอนนี้รถตู้ขาดกันมหาศาลเลยนะครับต่างจังหวัดก็ ถ้าใครสนใจหรือว่าเห็นคลิปผมแล้วก็สามารถที่จะบอกเพื่อนๆที่กำลังจะหารถตู้ไปใช้งานก็สามารถแจ้งกันได้เลยนะครับหนุ่มน้ำมันคมนารอรับสายแล้วก็ดูแลเพื่อนๆกันอยู่แล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยกลุ่มนี้ยังอยู่นะเพื่อนนะ แคปออโต้สีขาว 379,000 นะครับยังอยู่นะเพื่อนนะเผื่อท่านใด หาอยู่นะครับผมแจ้งไปแต่ก่อนมัน399นะครับราคาเหลืออยู่แค่ตอนนี้แค่ 379,000 นะครับมีอยู่3คันตอนนี้ นะครับ มีอยู่3คันนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะนะครับ รออัปเดตในส่วนของราคานะครับบางคันก็ออกแล้วบางคันก็ติดจองไปซะเยอะเลยนะครับก็ในส่วนนี้เพื่อนๆวันนี้อัปเดตนะเพราะรถไม่เยอะแล้วเพื่อนๆครับนี่เท่าที่เพื่อนเห็นแล้วครับ เพราะตอนนี้ทั้ง4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา 2.8 น่าจะเหลือให้คัน2คันอยู่นะ ถ้าท่านใดอยากได้ก็สามารถทักข้อมูลส่วนตัวหรือทักเนี่ย ID มาได้เลยเดี๋ยวผมดูไว้ให้ นะครับเนี่ยอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ไม่มีแครี่บอยเป็น 2.8 นะครับเกียร์ธรรมดา นะครับก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยหน้ายาวเกียร์ธรรมดาปี 19 20 ปี 20 ก็อยู่ประมาณ 800,000 ปลายเพื่อน นะครับ เนี่ย เอาไปใช้งานกันนะครับถ้าอยากได้หรือว่าอยากเป็นได้เป็นรุ่นไหนยังไงสามารถแจ้งผมได้ นะครับ อ่ะอย่างเงี้ย เพื่อนๆอย่าง4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาแค่ 279,000 เอง นะครับ 279,000 เผื่อท่านใดอยากได้เนาะ คันนี้4ประตูหน้าใหม่เป็น 21 หรือ 22 21 นะ สีขาวไม่160,000มันก็จะไม่ผิดนะเพื่อนนะคันนี้หลุดมาก็ราคาอยู่ที่ 469,000 ครับเนี่ย สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ไฮไลท์อีกหนึ่งคันแคมรี่คันนี้ใครจะเป็นเจ้าของฮะลุ้นมาก รถสวยเลยนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นะครับตัวท็อปเป็นปี 18 ราคาแค่ 599,000 บาทใครอยากได้รีบมาเอาคันนี้ รถสวยสภาพดีเลยนะครับเนี่ย5955เนี่ยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเพื่อนสำหรับนะครับการอัปเดตสต็อกวันนี้นะ วันนี้วันที่ 1 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2568 นะเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่ง วันนะครับที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าตารถตอนนี้อยู่ในระบบเรา นะครับไม่เยอะแล้วนะครับก็แต่ว่าก็จะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนเนาะเพราะตอนนี้รถขาดตลาดเป็นอย่างมากนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการติดตามแล้วก็กด Subscribe ไว้เพื่อนๆเพื่อนะครับจะได้เป็น ข้อมูลในส่วนของการหารถที่ต้อง ตาต้องใจนะครับ ตรงตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับช่องหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตประมาณนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ